ดวง สิบสอง ราศีประจำสัปดาห์ที่ เก้าถึงสิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกันย์ มาดูกันนะ เริ่มจากราศีกรกฎนะ กรกฎสิ่งที่โดดเด่นก่อน เขาเรียกว่า เป็นจังหวะที่เราจะดวงดี คือเราอ่ะ จะมี บุญเก่าหนุนนำ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ จะมีคนที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เคยเป็นเจ้าบุญในคุณ เออ คนที่ เราอ่ะ เหมือนกับ เคยไป ทำสิ่งที่ดีให้กับเขา เขาก็ตามมาตอบแทน จู่ๆเขาเรียก มีคนให้งานให้เงินแบบลาภลอยทำนองนี้นะ นั้นกรกฎก็ถือว่า เขาเรียกนะ เก็บบุญเก่ากิน บางคนบอก จู่ๆก็มีออเดอร์ฟลุกๆ จู่ๆก็มีคนที่ เขาเรียกนะ มา มาช่วยเหลือเราในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง บางทีมาในรูปแบบของลูกค้า ออเดอร์สั่งของให้เงินให้ทอง จ้างงาน หรือบางทีก็แบบ เป็นลักษณะของ ลาภลอย จู่ๆก็ได้โชคลาภอะไรมาทำนองนี้นะ งั้นคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยนะ ก็ยัง มีความ เขาเรียกนะ มีความได้เปรียบคนอื่นอีกทางหนึ่งก็คือ เราจะได้โชคลาภแบบ การเสี่ยงโชคด้วย กรกฎเป็นราศีหนึ่งที่ ในการเสี่ยงโชคในช่วงนี้สัปดาห์นี้นะ เป็นสัปดาห์ที่ มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่นี่คือ จินตนาการไม่ออกนะ รางวัลที่หนึ่ง สอง สามนี่ก็มีโอกาสเป็นกรกฎได้เช่นเดียวกันนะ เออ สิ่งหนึ่งที่ เป็นข้อดีของกรกฎข้อหนึ่งก็คือ เขาเรียกดวงนารีอุปถัมภ์ คือเราจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ แต่ว่า นารีอุปถัมภ์ก็คือคนที่เป็นเพศหญิงมีโอกาสที่จะให้คุณกับเราได้เยอะ บางคนบอก อ๋อ ถ้างั้นเสี่ยงโชคนี่เลือก คนขาย <laughs> คนขายลอตเตอรี่เป็นผู้หญิงเองก็ได้นะ หรือบางที เรามีเพื่อนพี่น้อง นะ มีคนที่เรารักเป็นผู้หญิงขอคำปรึกษาเขาเราอาจจะได้อะไรบางอย่างที่เป็นไอเดียที่เราไม่คาดคิดมาก่อน แล้วก็เอาไอเดียนั้นไปสร้างเป็นงานเป็นเงินได้ สิ่งที่ เรามีโอกาสได้อีกเช่นเดียวกันนะ โอ้ย ต้องยอมรับว่ากรกฎ สัปดาห์นี้ดวงดี คือการ อนุญาต การให้คำตกลง การมีแนวทางอะไรบางอย่างจากทางบ้านทางครอบครัว ที่เขาจะ ไม่คิดไม่ฝันจู่ๆเขาก็อนุญาตให้เรามา บางคนบอกขอมาตั้งนานแล้วสิ่งนี้ไม่ได้สักที บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งของอย่างเดียวไง มันเป็นการที่เขา อนุญาตให้เรามีสิทธิ์หรือทำอะไรบางอย่างที่เราแบบรอคอยมาตั้งนานแล้วทำนองนี้ ซึ่งก็เป็นไปในทางที่ มีความสุขอะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎอะนะ แล้วก็ ความเหนื่อยยากลำบากของกรกฎก็มีเช่นเดียวกันมันไม่ใช่ว่า ทุกอย่างดีไปหมด คือเราอาจจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันใหญ่มากแต่โชคดีที่ปัญหาอุปสรรคที่ว่าใหญ่เนี่ยมันก็มีคนที่มาคอยช่วยเหลือเราหลายด้านเลยนะจะเป็นครอบครัวใช่ไหมเมื่อกี้ก็มีอะไรนารีอุปถัมภ์ใช่ไหมเออ ก็ ถือว่าใช้ใช้สิทธิ์ไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ถ้าหากว่าเป็นคนที่มี แฟนอยู่แล้วนะคนเกิดกรกฎนะ ก็อาจจะรู้สึกว่า มีความสุขราบเรียบดีแต่คนที่เป็นคนโสดเนี่ยยังรอคอยต่อไปเพราะดูเหมือนกับว่ามันจะยุ่งๆกับเรื่องอื่นซะเยอะก็จะให้จะให้เหมือนกับว่าโอ้โหตื่นเต้นทุกเรื่องมันก็อาจจะยังไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวใครอยากดูเจาะลึกค่อยมาว่ากัน ต่อมาราศีสิงห์ สิงห์นี่ ช่วงนี้ มันจะได้เงินได้ทองจากการลงทุน จากดอกเบี้ย จากธุรกิจ โดยตรงเลยนะอ่ะเสี่ยงโชคอาจจะมีบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วอยากให้มองว่า เวลาที่ได้เงินได้ทองอ่ะราศีสิงห์นะ สัปดาห์นี้ได้เงินได้ทองจาก การที่เราทำธุรกิจโดยตรง นะ จากดอกผลที่เราอ่ะไป ไปลงทุนเอาไว้ และบางคนเนี่ย เป็นดอกเบี้ยดอกผลใช่ไหมหรือบางคนก็ได้กำไรธุรกิจแต่บางคนเนี่ยนะ ไปทวงเงินได้ เออไปทวงเงินได้ เป็นเขาเรียกนะเป็นลักษณะของ เจ้าหนี้เหรอเป็นเจ้าหนี้คนเออเราไปทวงเงินได้ คนเกิดราศี สิงห์บางคนเนี่ยนะ มันมีโอกาสนะ ได้แบบได้ connection ได้ลูกค้าเนี่ย จากเพื่อนฝูงด้วย ดังนั้นถ้าอาจารย์เป็น คนเกิดราศีสิงห์ช่วงนี้ ก็อาจจะออกไป สมาคม อ่าไปเจอเพื่อนพี่น้องคนรัก อย่างราศีสิงห์นี่อย่างสิ้นเดือนมีโอกาสมาครอบเศียรพระลักษณ์หน้าทองเนี่ย ที่สวนวัตถุมงคลมหามนตรานครปฐมเนี่ย สมมติว่ามา ก็มีโอกาสได้พลังที่ดีอยู่แล้วอ่ะมีไม่นับว่าเจอลูกศิษย์มหามนตราด้วยกันลองปรึกษาลองคุยกันก็อาจจะได้ connection อะไรดีๆที่มันเอาไปสร้างเป็นงานเป็นเงินได้เออบางทีเราอาจจะมองว่า ดวงเราเป็นอย่างเงี้ยเราไปไหนมาไหนเราเห็นแล้วก็หยิบจับเป็นธุรกิจได้ไปหมด เอองั้นแนะนำนะ สิ่งที่ต้องเป็นภาระหนักเหนื่อยก็คือเรื่องบุตรบริวารลูกน้องเนี่ยเรารู้สึกเราต้องเป็นภาระ บางทีเรื่องส่วนตัวเขาอ่ะแต่เราก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่ต้องไปดูแลเขาสักหน่อยก็ต้องเขาเรียกนะต้องซื้อใจนะ สัปดาห์นี้ราศีสิงห์ก็อาจจะ รู้สึกขี้เกียจหน่อยโอ้อยากจะกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนรู้สึกชีวิตมัน ก็เรียกนะ มันสบายเกินไปหน่อยนึง ระวังอ้วนนะราศีสิงห์นะก็ออกกำลังกาย รักษาสุขภาพ ขับรถระวังหลับในเพราะว่ามีอาการเหมือนกับ ซึมเศร้าประมาณนี้งั้นวิธีการคือ ออกกำลังกายให้กระปรี้กระเปร่าอย่า กินอาหารมากนะก่อน ก่อนขับรถนะเพราะระวังการหลับในระวังการหลับใน นะ เอ่อ เรื่องของ เรื่องของความคิดแปลกๆแล้วก็ เวลาทำงาน เราต้องอาศัย กลยุทธ์กลเม็ดใหม่ๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับราศีสิงห์ก็ลองเปิดใจมองหาแล้วก็ทดลองทำวิธีการใหม่ๆจะได้ผลมากกว่าใช้วิธีการเดิมลองสินค้าใหม่ลองวิธีการใหม่ลองนำเสนอแบบใหม่อย่างนี้นะราศีสิงห์นะ เดี๋ยวค่อยมาดูเจาะลึกใครอยากรู้ดวงชะตาตัวเองต่อมาราศีกัน กันเป็นราศีที่ ดูแล้วเนี่ยนะ เขาเรียกเสือนอนกินใช่ไหมคือจู่ๆก็มีเงินวิ่งเข้าหา ลักษณะเหมือนกับว่า จู่ๆก็ได้ออเดอร์ได้มรดก ได้เงินที่แบบ เราลืมไปแล้วอะว่าเขาจ่ายให้เราสมมติลูกหนี้ใช่ไหมเออราศีกันเหรอเราลืมไปว่า เป็นหนี้ถึงคิวละเอาเงินไปเพราะราศีกันมันงงเลยทำไมเศรษฐกิจเป็นแบบนี้แล้วทำไมจู่ๆเราได้เงินอ่ะไม่ต้องตกใจยังคงเป็น ช่วงเวลาเป็นสัปดาห์ที่เราอ่ะ จะได้เงินแบบง่ายๆอยู่ ส่วนจะได้จากไหนเนี่ยดวงแต่ละคนต่างกันนะ เออก็ต้องมาเจาะลึกแล้วว่าเราเกิดราศีกันแต่ว่าเราวันเดือนปีเกิดเนี่ย จริงๆแล้วเราจะได้จากที่ไหนยังไงกันแน่เนี่ยค่อยๆมาเจาะลึกเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเตรียมเตรียมรับเงินที่เรา จะได้แบบไม่คาดฝัน แต่ว่ามันก็มีเหตุนะเช่นเราไปให้เขายืมไว้ เราไปลงทุนเอาไว้หรือเราไปเสี่ยงโชคเอาไว้อย่างเงี้ยไม่ใช่จู่ๆมันก็ตกมาจากฟ้าอย่างนั้นหรอกเออมันต้องมีที่มา แล้วสิ่งที่จะได้แบบเป็นกอบเป็นกำได้เป็นประจำได้ทั้งสัปดาห์ก็คือเงินที่เกิดจากการทำธุรกิจหรือการเจรจา ช่วงนี้นะราศีกันนะถ้าทำได้นะ ลองเป็นนายหน้า เออ ขายอะไรบางอย่างแล้วเรามีโอกาสที่จะสำเร็จแบบ คือวาจาเราใช้การได้ดีไง แล้วก็อาจจะเป็นราศีที่ อพอมีคนตกลงกับเราแล้วเราได้เงินเลย เออ มีมีบางราศีนะที่มีคนตกลงแต่ว่ายังไม่ได้เงินก็มีนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ราศี กันเนี่ยพอมีคนตกลงกับเราเซ็นสัญญาปุ๊บเขาอาจจะต้องวางมัดจำให้เราเลยก็เป็นไปได้ดังนั้นโอกาสในการทำธุรกิจที่มีการวางมัดจำก็มีสูง สิ่งที่ต้องแบบเหนื่อยๆก็คือทางบ้านนะ แล้วก็ ความชื่นใจของเรามันก็มาจากลูกๆหรือว่าลูกน้องเราที่ รู้สึกว่าเขาน่ารักเขาเหมือนกับ เป็นคนที่มาช่วยให้กำลังใจหรือว่าช่วยเราทำให้เราแบบ มีมีอะไรนะ มีพลังอะที่จะต่อสู้ต่อไปได้งั้นคนเกิดราศีกันเนี่ยก็ไปรับพลังนะ จากคนที่เป็นลูกหรือลูกน้องก็แล้วกัน อ๋อคนรักนี่ก็ ช่วยได้ด้วยอ่ะคนรักก็จะถือเป็นตัวช่วยที่ดีเช่นเดียวกัน นะ ก็อย่าไปกังวลมากช่วงนี้เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่า ขาดกำลังใจก็เข้าหาลูกเข้าหาคนรักก็จะเป็นตัวช่วยที่ดี ส่วนใครอยากเจาะลึกดวงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาตรวจดวงชะตาส่วนตัวกันแล้วกลับมาพบกันใหม่